Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. สวัสดีพี่ สวัสดีพี่พี่ วันนี้ผมปั่นจักรยาน ไปดู การไถนาของชาวบ้านที่พอดีเขาถึงฤดู ดำนา วันนี้ว่างๆ ปั่นจักรยานเล่นๆ จักรยานคู่กายพี่ Ramah. Nak tu dah ni. Muka dah. Pegang buku ada ni. Nak cak asuk.
Buku tak apa anu tu.
เรามาลุยในนาพี่ จักรยานคู่กาย <laughs>
Tengok.
Ye. Biar dak ni. Ramah. วันนี้เรามาลุยทุ่งนาพี่ จะกลับเออหนู วิถีชีวิตบ้านๆนะบ้านผม <coughs> ดูพี่ธรรมชาติสวยจัง สบายสบายสไตล์ แบลันเดินพี่ สมแล้วที่ว่าชื่อแบลันเดินนี่เดินแล้วนี่ในทุ่งนา กลับแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอ ฮะ น้องๆกลับแล้วพี่ มีปลาไหม ฮะ ปลามีไหม เข้าฤดูทำนาพี่ ปั่นจักรยานคู่กาย มาในทุ่งนา ที่ชาวบ้านไถ เพื่อจะดำนาพี่ <coughs> ทุ่งนาบ้านผมมันมีสองฝั่งพี่ ฝั่งนี้เขาทำนาทุกปี แต่หลังบ้านผมอะเขาไม่ทำแล้ว 10 กว่าปีแล้วไม่ทำ เฮ้ย Muko aku travel lamu eh, travel lamu lok. Saya muka ni. กวนได้ ลองพี่ลองไถนากับพวก ไปน้ำเปล่าไว้ด้วยนี่ อันไหนดอกเว้ย อันไหนดอก ลอง ลอง
Oh, di dah.
ลอง ลองพี่ ลองเลย ลองเลย
Yo.
Ah, tak anda apa tu, pandai dah. Pandai dah tu. Ah, tu, tu, tu.
ดอกนี่ โอ้โห อ่อนแรงนะพี่ เมื่อกี้ผมให้ปรับเบาๆ เอง ลองเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งพี่ ไม่ใช่ง่ายนะพี่นะ ไถนายากเหมือนกันนี่ นานแล้วไม่จับ แต่ก่อนเคยทำเหมือนกัน ทำนา แต่นี้ 10 ปีกว่าแล้วไม่ทำ ไป <laughs> Masuk. ไปได้ เก็บว่าไง โอ้ แน่นอน โอ้ นี่สโลว์พี่ ไอ้นู่นแรงแล้วเนอะ Habis. Oh, jadi bemu. แน่นอน sungguh. โอ้ย โอ้ พี่เนี่ย พรรคพวกผมเพนี่แหละ เนี่ย แน่นอน ธรรมดา เดิน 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 ลุย ลุย Sehari ni eh?
นี่ใครนี่ วันเดียวเหรอพี่นี่ จะหมดแล้วนี่ โอ้โห ไปสุดยอดเลย วันเดียว ถ้าผมว่าไม่เสร็จแน่วันเดียวขนาดจะถึงรอบเดียวก็ไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ โอ้โห สุดยอดเลยเพื่อนเรานี่ โอ้ คนไทยนาก็หล่อพี่ <laughs> Sehari gini lah. พี่เนี่ย วันเดียว จะหมดแล้วนี่แค่นิดเดียวเลยนี่ ประมาณเม็ดกว่าๆแล้วนี่ Berapa rok lagi ni habis? 5 อีก5 รอบพี่ ประมาณอีก5 รอบก็จบแล้ว นี่เพิ่งเวลา15-14 นาทีเอง โอ้โหสุดยอด Berapa ping? อ๋อ เขาทำ Berapa orang? Dua ke so? สองแล้วพี่นี่หนึ่ง นี่สอง มีอีกที่หนึ่ง อ่ะ โอ้โหสุดยอดสุดยอด เนี่ยพี่ เบอร์4ด้วยอบต.บางโปด้วยนี่ แน่นอนเลย เดี๋ยวพักพวกเดี๋ยวได้ดูแน่อบต.บางโป สุดยอดแน่พี่โอ้โห เนี่ย พอ กลับจากงาน อบต.ก็มาไถนาแน่นอน กดไลค์ด้วยพี่นะกดไลค์กดแชร์ให้แบลันเดินด้วย เดี๋ยวไปก่อน ดูพี่แถวบ้านผมอะธรรมชาติสวยๆพี่สวยจริงอะ ดู ฝั่งที่ผมส่องไปอะเป็น ถนนใหญ่พี่ทาง ไปโกลกพี่ นั่น ทางฝั่งนี้ไปตัญญมัดนี่ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะพี่เนี่ยในจังหวัดนราธิวาส ส่วนทุกปี ที่นาฝั่งนี้เขาจะทำนาทุกปีแต่อีกฝั่ง หลังบ้านเขาไม่ทำ10 กว่าปีแล้ว อย่าลืมพี่กดติดตามช่องแบลันเดินด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยพี่ วันนี้ผมได้มีโอกาสมา ทำคลิป วิถีชีวิต บ้านๆที่บ้านเนี่ย ทุกปีพี่ <coughs> เขาทำนาปี แต่ช่วงนี้ที่ว่าชาวบ้านก็ ลำบากเนี่ยที่เลี้ยงสัตว์เนี่ย พอทำนาก็ต้องไปจับ มาผูก เพราะว่าที่บ้านผมอ่ะเวลา พอถึงฤดูนาก็จับ ทุกปีพี่ เป็นแบบนี้ พอถึงฤดูนาก็จับวัว พอเสร็จ เก็บเกี่ยวก็ปล่อย ของผมก็ อยู่ที่บ้าน ปีนี้ไม่ได้ปล่อย <coughs> เดี๋ยวเรามีโอกาสเรามาต่อคลิป2การ ครับ สวัสดีครับ